สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญ หลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญ ปี21นะครับเหรียญหลังพระปิดตาเหรียญเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญทรงอะไรแบบนี้นะ เหรียญทรง เสมาไหมแบบนี้เนาะ <coughs> หลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดสะพานสูงนะเพราะวัตถุมงคลของหลวงพ่อมีประสบการณ์ตลอดนะครับยิ่งปิดตาเนี่ยดังมากนะครับพุทธคุณ ทางด้านมหาอุดนะ คงกระพันนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อ เป็นที่นิยมนะประสบการณ์เยอะมากๆเหรียญนี้นะครับปี21ทันตัวนะครับ เอาแค่500พอนะครับเอา500บาทพอนะ500บาท หลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม สันติราชหลวงปู่ดุล กระไหลทองยาแดงนะฮะเอาแค่600นะครับต่อโค้ดพอพานที่สังกติ เอา600บาท หลวงปู่ดุลเลี่ยมวินเทจหนาๆนะครับสวยๆ600บาท หลวงปู่หนูนะครับเหรียญหลวงปู่หนู หลวงปู่หนู89ปีนะครับไม่ค่อยมีมาหมุนเวียนเท่าไหร่นะ89ปี พร้อมเลี่ยมวินเทจ สวยๆ เดิมๆนะครับ89ปีหลวงปู่หนู 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท เหรียญ84ปีนะครับสวยแชมป์นะผิวประหลอดนะครับ84ปี กล้องไม่ค่อยจับ84ปี84ปีหลวงปู่หนู84ปีหลวงปู่หนู เอา 1,200นะครับ 1,200 บาทสวยแชมป์เลยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ งงพอดีลูกค้าทักไลน์มาผมไปอ่านไลน์ หางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำช่างน่าจะเลี่ยมเนี่ยติดจมูกไปหน่อยนึงนะ ช่างจะเลี่ยมพลาสติกติดจมูกไปหน่อยหนึ่ง นะครับพระสวยสมบูรณ์ไม่ได้ใช้เลยนะครับ หน้าตาด้านหลังหลวงพ่อติดคมชัดนะครับตัวหนังสือคมชัด ด้านหน้าถือว่าเป็นพระจมูก แบนนิดหน่อยนะครับ เพราะเป็นอยู่ที่ช่างเลี่ยมนะเป็นที่เขาช่างเลี่ยมมาติดเลนติดไปหน่อย นะพระสวยสมบูรณ์นะครับ หางหมากตอนนี้ต้องมี 3,000 กว่านะองค์นี้เอาสัก 2,000 แล้วกัน นะครับ 2,000 บาทหางหมาก หางข้าวหางหมากหลวงพ่อฤาษีดำนะครับ จำนวนการสร้างหางหมาก1 ล้านองค์นะครับเอา 2,000 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนะครับเนื้อเงินนะครับ800 บาท รูปหล่อเนื้อเงินนะครับ800 บาท หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนื้อเงิน800 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อโมปี20นะครับ หลวงพ่อกวยพ่อเชื้อพ่อจวนเสกนะเอา800นะครับ800 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อโมปี20ประสบการณ์เยอะมากๆ800 บาท <coughs> คำข้าว <coughs> คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพระบาทขีดนะ สวยๆนะครับ กระหนกข้างสวยหน้าตาพอติดนะ เอา800นะครับ800 บาท คำข้าวรุ่น2 800 บาท เหรียญ ในหลวงเนื้อนวะปี22นะครับปู่โต๊ะนะครับพ่อเกษม ปู่แหวนปลุกเสกนะครับพิธีใหญ่นะครับเนื้อนวะ เอา700นะครับ700 บาท ในหลวงร9เหรียญคุ้มเก้าพิมพ์ใหญ่นะครับ700 บาท หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเหรียญ6รอบปี17นะครับ900 บาทนะ ผิวมันปูนะครับสวยๆ900 บาทพอนะครับ พ่อทองสุขใช้แทน ตะกรุดนะปิดตรงปิดตาได้เลยนะครับ เหรียญสร้างศาลาการประเรียนนะครับหลวงปู่บัววัดศรีบุรพารามรุ่น3นะครับ เหรียญรุ่น3หลวงปู่บัวทองแดงผิวลุ้งนะครับ สวยๆนะ900 บาทนะครับหลวงปู่บัว900 บาททองแดงสวยๆเลย900จินราชหลวงปู่เฮียงวัดป่าปี2505ชลบุรีนะครับ พร้อมบัตรเว็บ G 1 ใบ จินราชหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนะครับปี2505นะครับเนื้อตะกั่ว ผิวก็ผิวออกประหลอดนะครับเงาเงานิดๆนะพร้อมบัตร พระเนี่ยตะกั่วปกติจมูกจะไม่ค่อยโด่งนะองค์นี้ถือว่าโด่งสวยแชมป์เลยนะ เอา900พอนะครับ900 บาท แหวกม่านวัดซับลำไยนะครับปี43หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับเนื้อดำแม่เหล็กดูดติดนะครับหลังรอยพลอยนะ มีมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะครับอาจารย์ตัวลูกศิษย์หลวงพ่อกวยเป็นคนไปสร้างไว้นะ สร้างนะครับเป็นคนจัดสร้างนะฝ่ายฆราวาส นะวันพิธีปลุกเสกหลวงปู่หมุนบอกหลวงพ่อกวยท่านแหวก ยันเกาะเพชรลงมาช่วยปลุกเสกนะครับนี่ เอา1,200นะครับแหวกม่านวัดซับลำไยปี43เนื้อดำ1,200หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ เหรียญเสาห้า จังหวัดลพบุรีปี21หลวงพ่อบุญมี เป็น พระก็สายเหนียวแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ พื้นที่ประสบการณ์ดีมากนะครับเอา 2,500 นะ 2,500 บาท เหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวต่อโค้ดทอที่สังคติ เลขโค้ด1243ที่ระลึก ยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับยกช่อฟ้าอุโบสถหลวงปู่ทิมองค์เบ้อเร่อเลย เอา400แล้วกันองค์ยังใหญ่นะ400 บาทหนักมาก เหรียญหลวงพ่อยิดนะครับเหรียญสแตมนะครับเหรียญ M16 นะ เหรียญเสมานะครับแล้วก็ เหรียญสแตมนะ2เหรียญ ทั้งหมด4เหรียญนะครับ M16 เหรียญหนึ่งเอา800นะครับ800 บาทพอไวๆ800 บาท แล้วก็รูปถ่าย หลวงพ่อกวยนะครับออก วัดเขาใหญ่นะครับออกวัดเขาใหญ่4 บานนะครับ แล้วก็รูปถ่าย6รูปถ่ายหลังเหรียญ รูปถ่ายนี่น่าจะเป็นศิษย์สร้างนะครับศิษย์สร้าง5 บานเนี่ย5 บานเอาแค่600นะครับ5 บานเนี่ย600 บาทนะครับหลวงพ่อกวยนอกวัดทั้งนั้นเลย นะวัดเขาใหญ่จะมีโค้ดนะครับ5 บานเนี่ย600 บาทนะครับใครสนใจนะครับก็ ทักไลน์นะครับทักไลน์เหมือนเดิม สนใจรายการไหนนะครับทักไลน์ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ